สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะ ตอนนี้อยู่กับแอดมินนาโนค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาตามกระแสนะคะ แบบสุด Exclusive ค่ะ กับเพลงแรงรักพระอภัยมณีที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เบิ่งสำรวจ เบิ่งสำรวจแล้วนะคะ
ครับ
มาแรงติดอยู่ในห้าในมาแรง
ว้าวในหมวดมา ในหมวด ในหมวดมาแรงเหรอ
ในหมวดมาแรง
แล้ว แล้วหมวดเพลง
ในหมวดเพลงประมาณ
สิบสาม
สิบสิบสาม
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องหมิวรัชฎาพรแล้วนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์สดๆนะคะ กับน้องหมิวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตั้งแต่เพลงเป็นกระแสมาแล้ว เมื่อกี้เราโฟนอินไปแล้วรอบนึง แต่ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์สดๆ
ใช่เดี๋ยวผมจะ เปิดได้
สัมภาษณ์สดๆกับน้องหมิวนะคะ สวัสดีค่ะน้องหมิว
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นพี่บอ
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ น้องหมิว รัชฎาพรค่ะ
เออ ตอนนี้อยู่กับน้องหมิวรัชฎาพรนะคะ วันนี้เข้ามาสัมภาษณ์หลังจากความรู้สึก
อ่ะ หลังจากปล่อยเพลง
เพลงติดหนึ่งในมาแรง โอเวอร์แมน
ค่ะ
อ๋อ
ยัง ยังยัง
ว่าที่ว่าที่ว่าที่หนึ่งในมาแรง
<chuckles>
สวัสดีครับส่งรับ
ตอนนี้ อยู่ในห้าในมาแรงในช่องในช่องสำรวจมาแรงแล้วนะคะ
ค่ะ
กับผลงานเพลงของเราแรงรักพระอภัยมณี
ค่ะ
ออฟสุรพล
ก้อยชาลินี
ก้อยรัชชาลินี แล้วก็น้องหมิว
ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นยังไงในความรู้สึก
อุ๊ย ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เกิน
อ่า แล้วทีนี้ อ่าในในในความรู้สึกของคนที่ร้องเพลง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่แบบว่าเพลงมันเป็นกระแส
ดีใจมาก ๆ ค่ะ ดีใจแล้วก็อย่าง อย่างที่เคยเว้าสู่พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี ฟังว่าเหนือความคาดหมายมาก ๆ แล้วก็ลุ้นทุก
อืม
ๆ นาที ลุ้นทุกวินาทีก็ว่าได้
อ่า อ่า
แม่นค่ะ
พอปล่อยเพลงพอไปอัดเพลงรู้สึกว่าอัดตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะเสร็จเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้าง
กว่าสิ กว่าสิได้แต่ละเพลง กว่าสิได้แต่ละท่อนนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะยากมาก ๆ เพราะว่าเราเพิ่ม
อ่า
อัปคีย์จาก จากคีย์เก่าที่เล่นหน้าเวที
อ๋อ
อัปขึ้นมาอีกหนึ่งคีย์เพื่อไม่ให้นักร้องผู้ชายนี่เสียงจม
อ่า
แม่นค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นโจทย์ยาก หมิวยังบ่เท่าใดเดะค่ะ ก้อยนี่หนักกว่าหมิวเด้อค่ะ เพราะว่าท่อนฮุก
อ๋อ
พระอภัยมณีนี่ท่อนนี้ก็คือแบบค่อนข้างที่จะเป็นท่อนที่ยากมาก
อืม
ๆ เลยเพราะหมิวก็จะยากใน
อืม
ในรูปแบบของ ของท่อนที่เป็น viral ที่แฟนเพลงให้ความคาด คาด คาดหวัง หวังใน
อืม
ในเรื่องว่า เอ๊ะ master ออกมาแล้วมันจะเหมือนกันกับ กับที่เป็น viral ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด
อืม
สามชั่วโมงพู้นเดะแม่ท่อนนี้
สามชั่วโมงใช่ไหม
ญ้อนกัน <chuckles>
ยอมกันที่สามชั่วโมงปะ
แม่นค่ะ เพราะว่ากว่าเสียงสิมา
อ่า
กว่าเสียงสิมา กว่า กว่า เขาเรียกว่าช่องเสียงเปิดไหมค่ะแม่นค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็ทนายเอกอะ พ่อเอกอะ ค่อนข้างที่จะคือคุมเก่งมาก
อืม
ๆแม่นค่ะ
อ่า
ควบคุมการผลิตคือ
อืม
พ่อคุมแบบเก่งแรงในการแบบสร้างอารมณ์
อืม
บิลด์อารมณ์ แล้วก็ใจเย็นมาก ๆแม่นค่ะ
อืม อืม แล้วพอร้องเสร็จอัดเสร็จแล้วต้องมาถ่าย เอ็ม วี
ค่ะ
รู้ตัวนานไหมว่าแบบจะได้ถ่าย เอ็ม วี
วันหนึ่ง <chuckles>
<chuckles> วันนี้จะคือตอนแรกเห็นน้องมีบอกว่าจะกลับบ้านไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่บ้าน
ใช่ แม่นค่ะตอนแรกอะ
ใช่ไหมเออ
เพิ่นก็มีข่าวว่าบึงกาฬน้ำท่วมเนาะค่ะแล้วก็อยู่เซกานี่น้ำท่วมก็คิดนำเรือน
อ่าบึงกาฬน้ำท่วม อืม
เก็บของเก็บเสื้อผ้าใส่หลังกระบะเรียบร้อย
อ่า
บัดนี้ก็มันพอ พอแล้วจากงานบุญก้อยชาลินีแล้วแล้ว
อ่า
ก็กะว่าสิเดินทางต่อ
อืม
ข้อความในแชตเด้งขึ้นว่า เด้ง เด้งขึ้นว่า อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เรามีถ่าย เอ็ม วี นะครับ ว่าซั้น
อืม
เราก็เลยได้ขี่อวยกลับเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนมากลับมา
แม่นค่ะ
ตีรถมาขอนแก่นเนาะ
ค่ะ ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีก็ว่าได้
อ่า พอไปถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วเป็นยังไงบ้าง คือเห็นหมองไทยมิวสิกแล้วเห็นทำเห็นอย่างรู้สึก คือเห็นน้องหมิวบอกว่าน้องหมิวฝัน
แม่นค่ะ
ฝันเห็น
พระพิฆเนศ
อะไรนะพระพิฆเนศ
ไปคู่กันกับน้องป๋อมแป๋มนี่แหละฝันเพราะว่าวันนั้นก่อนถ่าย
ที่ อ่าอ่าอ่า
เอ็ม วี นี่
อืม
เคย เคยส่งข้อความหาน้อง แต่ไม่ได้บอกน้องว่า
อ่า อืม
บ่ได้บอกน้องว่าฝันเห็นหยัง แต่ว่าส่งข้อความบอกน้องว่าป๋อมแป๋มพี่หมิวฝันเห็น
อ่า
ฝันเห็นน้องกับหมิวจั่งซี้นะคะไปร้องอยู่หน้าพระพิฆเนศ
อ่าอ่า อื
แม่นค่ะ
ม
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เขาส่งโลมา ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองไปร้องที่เทวาลัย
เห็นอะไร เห็นแล้วขนลุกไหมตอนไปถึง
แม่ ขนลุกเพราะว่าพระพิฆเนศองค์นั้นคือเห็นน่ะ
ขนลุกเนาะ
องค์ใหญ่ๆขาวๆนั่นน่ะ คือองค์นั้นเลย
อ๋อ
แม่นค่ะ แม่น
เหมือนเรามี sixth sense เราเห็นมาก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
น่า น่าจะ
อืม
น่าจะเป็นมินิหมายที่ดีค่ะแม่น
อืม มีนิมิตหมายที่ดีใช่อ่าวันนั้นนะพี่ก็ไปอยู่ในกองถ่ายด้วยพี่รู้สึกว่าทุกคนแบบเต็มที่มากๆแล้วแบบด้วยสถานที่ด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเนาะต่างๆเนาะ
ค่ะ ด้วยบรรยากาศด้วยแหละเนาะสถานที่
อยากหยอกแก้วใหญ่
<laughs>
เฮ้ยก็ยัง
เขาเตรียม เขาเตรียมตัวสิหยอกแล้วเด้ ปอมแปมเขาต้อง เขาต้องแบ่งอันสิเด้อ เขาท่อนยักษ์ อีหล่าท่อนสุดท้าย ไอ้สิท่อนมันคงเป็นกรรม อันผีเสื้อสมุทรศิลาตายก่อนให้เราเป็นนางเงือก
เย่
เอาเหรอ
เย่โอกาสท่องเลยเด้
ฮะ อ๋อติอ๋อเจเจออดิชั่นมันมาเนี่ย
ชีวิตเฮาบ่ได้มีโอกาสตลอดเวลาเด้
อา
มันบอก
อืมเฮาต้องใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์
เดี๋ยว
ไหนๆก็ได้เป็นนางเอกแล้วเจ้าต้องแสดง
เออ
อ๋อเออ
ศักยภาพ
เออ เอา เอา เอาลองเบิ่งเนาะ
เต เอาที่สันเราเต
อา
อะ
อ่ะอ๋อ
<laughs>
คายตะขาบ
ได้เป็นนางเงือกแล้ว
อืม
คายตะขาบครับคายตะขาบ
ล่าสุด
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอาย ผีเสื้อสมุทรอกแตกสลาย ต้องตรอมใจตายภายเงือกอีหลี
ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแทนอายพระอภัยมณี
เนี่ย
สิตุ้มลูกเต้าด้วยฮักที่มีหักอายอีหลี คนไข้ของน้อง
เดี๋ยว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 
อะไร
เฮ้ยให้โอกาสได้เกิดหน่อยสิพี่
เดี๋ยว
จะแม่นเล่นดีแยกเขาบอกอย่าขึ้นตลก
หืม เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
ขึ้นฉากนั้นไม่มีผู้ใด
ไปจัดการไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจบคลิปแล้วแหละเดี๋ยว
พี่น้อง
ก็ก็ใส่ผู้อื่นปิดให้ก็ได้
ส่วนออฟนี่โอ้ยไม่ต้องพูดถึงเนาะระดับน้องออฟใช่ค่ะดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับกับน้องแล้วก็กับหมู่ที่เป็นเป็นศิลปินมีคุณ
อารมณ์เป็นไงบ้างอารมณ์ค้างพอถ่ายเสร็จแล้วต้องร้องไห้แล้วพอพอยกกองถ่ายแล้วยังยังมีความรู้สึกว่า ฉันยังอยู่ในบทบาทนะ
คือก็พอถ่ายเสร็จปุ๊บอารมณ์มันก็พอถ่ายอย่างเรียบร้อยก็ตั้งสติเจ้าของเพื่อเพื่อหลุด
เบิ่งลูกนางยักษ์มีฮอดเขี้ยว
หลุดจากอารมณ์นั้นก่อน
จุดจากอารมณ์นั้น
อืม
ใช่ค่ะไม่อย่างนั้นเราจะติดตัวละคร พยายามแบบตั้งสติแล้วก็พยายามหลุดหลุดออกจาก บทบาทเพราะเพราะเพราะว่าบนนั้นเขาสิเป็น เป็นเหมือนกับติด เหมือนเหมือนรู้สึกไหมคะเหมือนเหมือน เคยเล่นละคร
ครับ
บางตัวที่เราเป็นตัวละครนั้นๆ
ใช่
และเวลาเราเล่นในฉากเราจะติดตัวละครนั้นๆว่า
ติดติดตัวละครนั้น
ใช่ว่าเราเป็นเป็นเป็น
เงี้ยไปใส่วะ
เป็นตัวละครนั้น
ใช่เราต้องมีสติแล้วก็บางมือกับแบบ เขาเขาของพักอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องตั้งสติแล้วก็คุยกับตัวเองว่า
พี่อ่ะ เอาลูกมาคืน
เราไม่ใช่คนนี้นะเราคือคนนี้นะเราคือหมิวนะอะไรเงี้ยต้องวางให้เป็นค่ะ
นางร้องอ่ะ น้องเลียน้ำแข็ง
นี่มืออาชีพของจริงนะครับ
อยู่แล้ว
เดี๋ยวถามอีกนิดนึงพอเห็น
ให้น้องเลียมันกิน
เอ็ม วี แล้ว ก็รู้สึกแบบ
นี่นะคะ
หายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อย
ออกมาดีมาก
สัมภาษณ์
หายเหนื่อย
แล้วก็
แล้วเหรอ
สิ่งที่ทำให้หายเหนื่อยมากกว่านั้นก็คือ
เสร็จแล้วเหรอ
feedback ตอนนี้
สัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
ไหลเรื่อยๆนะครับในมาแรงอ่ะ
อุ๊ยขอบคุณมากๆค่ะ
สุดท้ายนี้ให้นางเอกมิวนะครับ ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามไปเลยครับ
ค่ะน้องหมิวรัชฎาพรนะคะก็ขอฝากผลงานหมิวรัชฎาพรแล้วก็ฝากผลงานศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์นำแน่นะคะจังใดก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยยูซอยเป็นกำลังใจให้พวกหนูนำแน่นะคะ
คอมเมนต์คอมเมนต์เยอะๆกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณพี่น้อง นะคะอย่าลืมกดคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจหนึ่งกำลังใจของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเราเหมือนกันนะคะคือแบบเป็นเป็นแรงผลักดันให้พวกหนูได้สู้ต่ออีหลีนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ขอขอขอสักหนึ่งท่อน สดสดหนึ่งท่อน
อีกหนึ่งท่อนเหรอคะ
เอาหนึ่งท่อนเอาท่อนที่เป็นไวรัลที่สุดเลย
ค่ะ มันคงเป็นกรรม ที่เคยกระทำตัวใจของอาย ผีเสื้อสมุทรออกแตกสลายต้องตรอมใจตายภายเงือกอีหลี
โอเคนะครับผม
พญานาค
ส่วนนางเงือกสิขอสิ
อ๋อ
โอเค
เอาพระนางเงือก
อ๋อนางเงือกคนนางเงือกสิคะ
โอเค
ต่อแล้ว
นางเงือกเนี่ย
โอเคนะครับก็เข้าไปใน
โอเคค่ะ
YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ แล้วก็เข้าไปฟันวิวนะครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
กดคอมเมนต์ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
ค่ะ
ขอบคุณนางเอกมิวมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ๆอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายรูปแล้ว เอาแบบสวยๆ
อืมบ่ได้แต่งหน้า
สวยเดี๋ยวผมแซบแน่
อ่านางเงือกเขาแหม่